เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
13:13 น.องค์การเภสัชกรรม GPO รับวัคซีนโควิด -19 ล็อตใหญ่ของซิโนแวคประเทศจีนล็อต 2 จำนวน 800,000 โดสพร้อมส่งมอบให้กรมควบคุมโรคกระจายวัคซีนฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยง 13:26 น.ภูมิธรรมอ้างทูตออสเตรเลียห่วงสถานการณ์การเมืองเชื่อหากคลี่คลายชัดเจนจะเป็นประโยชน์ต่อการลงทุนและความร่วมมือระหว่างประเทศ 13:38 น.อนุชานาคาสายลงพื้นที่เชียงใหม่ติดตามคนละครึ่งและเราชนะแม่ค้าฟ้องแอปพลิเคชันขัดข้องบ่อยแต่เป็นโครงการที่ดีช่วยเศรษฐกิจฐานรากได้ย้ำสงกรานต์ยึดมาตรการสาธารณสุข ล่าสุด 13:50 น.เจ้าหน้าที่ยะลาพบแล้วรถยนต์ที่ถูกปล้นและรถที่ใช้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม่พบสิ่งผิดปกติ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup